ชาวญี่ปุ่นปลื้มจากรูปเก่าในร้านมือสองสู่มิตรภาพข้ามภพที่แม้แต่เจ้าตัวก็ไม่คาดคิด สวัสดีครับ เรื่องนี้นะครับเริ่มต้นจากความบังเอิญ แต่กลับกลายเป็นเรื่องที่อบอุ่นหัวใจจนกลายเป็นไวรัลทั้งในไทยและญี่ปุ่น มีผู้ใช้ TikTok นะครับ ชื่อว่า ten underscore in giving ซึ่งเป็นศิลปินสร้างงานศิลปะจากไม้ วันหนึ่งเขาได้เดินเข้าร้านขายของมือสองญี่ปุ่น หวังว่าจะหากรอบรูปสวยๆไปใส่ผลงานของตัวเอง แต่แล้วสายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับรูปถ่ายขาวดำของคุณยายท่านหนึ่ง ที่ใส่ชุดกิโมโนเรียบร้อย ดูสง่า และมีเสน่ห์อย่างบอกไม่ถูก กรอบรูปนั้นนะครับ มีริบบิ้นขาวดำผูกอยู่ ซึ่งในญี่ปุ่นมักใช้กับรูปของผู้ที่ล่วงลับ เขายืนมองรูปนั้นอยู่นาน ทำไมถึงรู้สึกดึงดูดกันนะ แม้จะไม่รู้จักคุณยายคนนี้เลย แต่เขาก็รู้สึกว่าต้องพารูปนี้กลับไปด้วย พอกลับถึงบ้าน สิ่งแรกที่ทำคือเช็ดทำความสะอาดรูป และวางไว้ในสตูดิโอทำงานของตัวเอง แม้ไม่มีเหตุผลชัดเจน แต่เขารู้สึกว่านี่คือสิ่งที่ควรทำ แล้ววันหนึ่งระหว่างที่แวะร้านซูชิ เขาก็นึกถึงคุณยายขึ้นมาอีกครั้ง เลยซื้อมาวางไว้หน้ารูป เหมือนเป็นการแบ่งให้คุณยายได้กินด้วย จากนั้นก็กลายเป็นกิจวัตรทุกครั้งที่มีอาหารอร่อยๆ เขาจะนำมาวางไว้ตรงนั้น เหมือนคุณยายเป็นส่วนหนึ่งของบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้โด่งดังขึ้นมานะครับ ก็คือรูปที่เขาถ่ายตอนนำอาหารไทยมาไหว้คุณยายนะครับ โดยมีการแชร์จากบัญชี X ที่มีชื่อว่า พี เค ที่เป็นชาวญี่ปุ่นที่มาทำงานที่ไทยนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันหก เขาได้เขียนโพสต์ไว้ว่า คนไทยนำอาหารไทยไปไหว้หน้ารูปคุณยายชาวญี่ปุ่นที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ซึ่งพบในโกดังที่เก็บของมือสองของญี่ปุ่น ในรูปนั้นนะครับ จะมีส้มตำ น้ำตก ต้มแซ่บหมู อาหารไทยรสจัดจ้านวางอยู่หน้ารูปของคุณยายชาวญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกับข้อความบรรยายในรูปว่า มื้อนี้ผมขอเสนอ ตำไทย ส้มตำ ต้มแซ่บหมู ให้คุณยายจากแดนประดิบ และที่ทำให้หลายคนยิ้มตามก็คือ วันเกิดของตัวเอง เจ้าของช่องนะครับ ยังตัดเค้กมาแบ่งให้คุณยายด้วย และยังมีเมนูผัดไทยที่นำมาให้คุณยายจากญี่ปุ่น รวมไปถึงน้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด ไข่เจียวชะอม งานนี้นะครับ คุณยายจากญี่ปุ่นได้ลิ้มรสอาหารไทยแท้เลยนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การวางอาหารไหว้ แต่มันคือความผูกพันระหว่างคนสองคนที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน แม้แต่ในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เรื่องนี้นะครับ ถูกแชร์ไปถึงญี่ปุ่น และได้รับความสนใจมากมาย บางคนรีทวิตพร้อมกับข้อความว่า คนไทยอบอุ่นจริงๆ ขอบคุณแทนคุณยายเลย หรือบางคอมเมนต์นะครับ เขาก็ได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่สวยงามมาก แม้ยายจะจากโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังมีคนดูแล บางคนนะครับ เขาก็บอกว่าอาหารไทยอร่อยแน่ๆ คุณยายต้องดีใจมาก มีบางคนแซวด้วยนะครับว่าถ้ายายกินเผ็ดไม่ได้ ก็ต้องขอชาเขียวมาดื่มแกมส้มตำซะแล้ว บางครั้งนะครับ เรื่องเล็กๆที่ทำด้วยใจ อาจกลายเป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่าที่เราคิดได้นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูความคิดเห็นของชาวญี่ปุ่นกันนะครับ ท่านนี้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า เพราะคนไทยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นับถือพระพุทธศาสนา แล้วก็ถือว่าเป็นศาสนาประจำชาติด้วยไง เลยตั้งใจเซ่นไหว้คุณยายอย่างจริงจังเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ คุณยายอาจไม่ได้มีญาติขายทิ้งหรอก แต่คนที่ดูแลบ้านอาจเสียชีวิตไป แล้วบ้านก็ถูกทิ้งไว้ จนกลายเป็นของบริษัทรับเคลียร์บ้าน เก็บไปขายส่งนอกประเทศนี่แหละ ถึงยังไงก็เป็นเรื่องที่อบอุ่นใจมากเลยนะ คุณยายโชคดีแล้วแหละ ความคิดเห็นต่อมาครับ ตอนเด็กๆเคยมีคนสอนเราว่า ของที่เอาไปไหว้พระหรือเทพเจ้า จะกลายเป็นอาหารของตัวเองในโลกหลังความตายนะ เราก็เลยชอบเอาของที่เราชอบไปไหว้บ่อยๆ โตมาถึงรู้ว่าเป็นแนวคิดของศาสนาพุทธนิกายหนึ่ง ความคิดเห็นถัดมาครับ คุณยายคนนี้คงรู้สึกเหมือนได้มาเที่ยวไทย ขอให้กลายเป็นวิญญาณที่คอยดูแลคนไทยใจดีคนนั้นด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาเขียนไว้ว่าคุณยายจากประเทศแดนประดิบหรือเปล่านะ ชอบความใจดีแบบมีอารมณ์ขันของคนไทยจัง ขอบคุณที่แชร์นะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ยูทูบเบอร์ที่อยู่ไทยชื่อเคจังเคยพูดอยู่ตลอดว่า คนไทยใจดีจริงๆ นี่เห็นแล้วเชื่อเลยนะ คนญี่ปุ่นยังไม่ทำถึงขนาดนี้ อย่างมากก็เอาไปเผาตามพิธีเท่านั้นแหละ คนไทยน่ารักมากจริงๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ คุณยายคงตกใจ แต่ก็คงดีใจมากๆเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ นี่แหละคือความใจดีของคนไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ ใจดีมากเลยนะ สมัยนี้คนญี่ปุ่นเองยังไม่ค่อยมีใครทำอะไรแบบนี้ให้คนอื่นเลยนะ สมัยก่อนยังพอมีคนที่ยกมือไหว้พระริมถนนอยู่บ้าง ความคิดเห็นต่อมาครับ ดูจากรูปแล้ว คุณยายน่าจะมาจากบ้านที่มีฐานะหน่อย แบบตระกูลเจ้าของที่ดินอะไรประมาณนั้น ทั้งแว่นตา ทั้งสีซีดของรูปที่ดูเหมือนถ่ายช่วงยุคโชวะ ถึงต้นยุคเฮโซ ยังไงก็เถอะ ได้รับการเซ่นไหว้อย่างดีในดินแดนไกลอย่างไทยแท้แบบนี้ ในฐานะคนญี่ปุ่นคนหนึ่งก็อยากขอบคุณจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาครับ น่ารักจัง คุณยายคงได้กินอาหารไทยอร่อยๆ แล้วยิ้มแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ อยู่ดีๆ ก็ได้กินอาหารไทยรสชาติจัดจ้านในโลกหลังความตาย คุณยายคงตกใจมากแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมาครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคนไทย ขอเป็นตัวแทนคุณยายในรูปนั้น กล่าวขอบคุณจากใจจริง ความคิดเห็นถัดมาครับ ขอบคุณคนไทยนะ ไม่รู้ว่าที่ไทยมีพิธีเผาสิ่งของแบบญี่ปุ่นไหม แต่ลองนึกภาพว่ารอบตัวคุณยายบนสวรรค์กลายเป็นบรรยากาศแบบไทยๆขึ้นมาทันที คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าคนแบบนี้จะย้ายมาอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ยินดีต้อนรับ ความคิดเห็นถัดมาครับ เป็นคนที่ใจดีจริงๆเลยนะ คุณยายคงดีใจอยู่แน่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ดีใจที่จะได้กินของไหว้อีกสักที ที่ไหนได้เป็นอาหารไทยที่ไม่เคยกินมาก่อน งงไปเลยสิคุณยาย ความคิดเห็นต่อมาครับ เพิ่งได้กินอาหารไทยจากเชฟคนไทยมาหมาดๆ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไร แต่เหมือนผัดผักใส่เส้นอะไรนุ่มๆ อร่อยดี คนไทยดูตลกตลกดีนะ แล้วก็ใจดีอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมาครับ คุณยายอยู่บนสวรรค์ พอเห็นว่าระหว่างของไหว้อย่างมันจูหรือผลไม้ มีอาหารไทยโผล่มาด้วย คงอึ้งเลยแหละ ความคิดเห็นต่อมานะครับ ความรู้สึกอยากจะเซ่นไหว้มันสำคัญจริงๆ แต่คิดจะทำก็เป็นสิ่งที่ไม่ใช่ทุกคนจะทำได้ คุณยายคนนี้คงจะเพิ่งได้รู้รสชาติของอาหารไทยต้นตำรับแท้ๆ บนสวรรค์ก็คราวนี้แหละมั้ง ความคิดเห็นต่อมาครับ คุณยายคงได้กินอาหารต่างประเทศที่ไม่เคยลองมาก่อน ตอนยังมีชีวิตอยู่แน่ๆ แถมกินแบบเพลิดเพลินเลย ความคิดเห็นต่อมาครับ ถึงเราจะไม่ได้เคร่งศาสนาเท่าไหร่ แต่ความใจดีของคุณสัมผัสได้เลยนะ ต่อไปนะครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย ท่านนี้ได้มากล่าวไว้ว่า ไม่รู้ว่าเป็นรูปของคุณยายบ้านไหน แต่ก็ซาบซึ้งใจมาก สมแล้วที่เป็นประเทศของพระพุทธศาสนาเถรวาท ที่ปลูกฝังจิตใจมาอย่างดีจริงๆ ครับผม ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาของคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับลิงก์ต้นทางผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบายคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ